สวัสดีทุกคนอีกครั้งกันด้วยนะครับผมมากันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกมทางด้านของวันนี้เนี่ยผมก็มาอยู่ในเกม Anime Adventure นะครับผมซึ่งวันนี้ผมมี challenge ให้กับตัวเองในการที่จะพิชิตกันนะครับผมซึ่งมันก็ไม่เชิง challenge หรอกมันเหมือนเป็นการวัดดวงมากกว่านะครับนั่นก็คือผมจะลงประตู Secret ของทางด้านของไอ Wish Event ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะรู้ว่าการที่ผมลงประตู Secret เนี่ย10 ครั้งเนี่ยผมจะได้ โฮมูรุไหมใช่ไหมชื่อโฮมูรุนะไม่แน่ใจว่ามันมีสิทธิ์ drop จาก Secret คนอื่นหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ผมต้องการในการลงอีก 9 ครั้งนี้เนี่ยเพื่อผมจะหา 1 เศษ shard ตอนนี้ผมมีทั้งหมด 3 ใช่ไหมผมต้องการอีกแค่ 1 ก็จะประกอบได้ 4 และการันตี Secret ตัวหนึ่งนะครับผมและผมก็ยังจะได้การันตีตัวทางด้านของ Mythic อีก 1 ตัวด้วยเพราะว่าตอนนี้ผมสุ่มไปแล้ว 80 roll นั่นเองขาดได้แค่ 20 นะครับผมเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับซึ่งถ้าถามว่าผมจะไปหาประตู Secret จากไหนครับแน่นอนครับไปที่ Discord กันดีกว่าโอเคครับ Discord มาตรงนี้แล้วก็กดมาตรง Wish Event ตรงนี้นะครับผมแล้วก็รอหาที่เขาเขียนว่า Secret นะครับผมแล้วเราก็กดจอยเข้าไปยังไงผมจะทำอย่างนี้ประมาณ 9 รอบนั่นเองนะครับผมแล้วก็รอบที่ 10 เนี่ยถ้ารอบที่ 10เดี๋ยวผมจะไปเก็บเป็นเศษของตัวเองแล้วก็เปิดประตูของตัวเองนะครับผม เพราะฉะนั้นมาเหอะนะปึ๊บเราก็ต้องรอ <laughs> เขาแชร์ลิงก์ Secret มานะผมที่จริงเนี่ยผมก็แนะนำว่าเล่นปกติเล่น Secret ก็แล้วแต่แล้วมันแล้วแต่คนนะผมแต่ว่าวันนี้เรามาทำ challenge ไงเพราะฉะนั้นผมขอลงแต่ Secret แล้วกันปกติผมก็ไปนั่ง grind กับคนอื่นอยู่นะประมาณ 2-3 ชั่วโมงเพื่อที่จะหาไอ้พวก seed เนี่ยมา evo หรือไม่ก็ไปสุ่มตัวนะครับผมแล้วก็ได้เกลือมาทั้งเพเลยนะไม่รู้ว่าผมมี Shiny Hunter จริงๆหรือเปล่านั่นเองนะครับนี่ไง Secret อย่างนี้ครับ Secret กดไปปุ๊บแล้วเราก็จะเข้าเกมกันเลยนะครับจะทันไหมอีกเรื่องหนึ่งนั่นเองนะครับ คาถาเชิญ นี่เลย ACK Game Top Up Center แน่นอนครับผมร้านนี้รับเติมเกมหลายเกมเลยนะครับผมตามรูปนี้เลยอ่านเอาเองไม่ใช่นะครับร้านนี้เติมให้ตั้งแต่ Identity V Call of Duty Valorant Outer Plane Star Rail Free Fire blah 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 ไปเลยนั่นเองนะครับผมและแน่นอนรับเติมเกมหลักๆที่ช่องของเรานะครับผมและเพื่อนๆน่าจะเล่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Roblox Star Rail หรือว่า Genshin Impact ด้วยนั่นเองนะครับผมเรทราคาถูกมากๆครับผมปลอดภัย 100% ครับมีทั้งแบบ UID และแบบ ID Pass เลย ACK Game Top Up Center ไว้ในใจทุกคนเลยนะครับโอเคได้เวลาเรียกคาถาอัญเชิญกลับไปในโหมดของเรากันแล้วนะครับคาถาอัญเชิญย้อนกลับปิ้ง และในที่สุดนะทุกคนผมก็เข้าทันสักทีนะครับผมเราได้แล้ว portal แรกนั่นเองนะครับผมเราจะทำอย่างนี้ไปทั้งหมด 9 ครั้งนั่นเองนะครับ9 ครั้ง แล้วภายใน 9 ครั้งเนี่ยผมจะภาวนาให้ drop shard Secret Shard มาด้วยเพราะผมก็จะครบ 4 แล้วเปิดได้ 1 อันพอดีเป็น9บวก1เป็น 10นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะตัดไปทั้งหมด 9 ครั้งเลยนั่นเองนะครับผมขอไปด้วยความเร็วเลยแล้วกันเพราะว่ามันจะน่าเบื่อมาก 20 wave ด้วยที่ด่านมันค่อนข้างง่ายครับเราค่อยไปเจอกันที่ portal ที่ผมเปิดเองดีกว่านะครับมันน่าจะดูตื่นเต้นกว่านี้เยอะมากนะครับผมโอเค แล้วเจอกัน โอเค ทุกคนตอนนี้ผมก็เล่นครบ9รอบแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ผมไม่ได้อีกหนึ่งเศษครับ <laughs> คือเดี๋ยวผมขอไปหาหนึ่งเศษนะ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูการันตีว่าเราจะได้ตัวอะไรกันก่อนดีกว่านะครับผม อยากจะรู้เหมือนกันว่าการันตีนี้ผมจะได้ตัวอะไร นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมขาดเดี๋ยวตัวเดียวก็คือมาโตกะตัวตรงกลางนี้เลยนะครับผมถ้าได้ก็ดีนะครับ แต่ในใจลึกๆแล้ว ผมหวัง shiny ครับ ใช่แล้วครับ ตัวอะไรก็ได้ขอให้เป็น shiny ไป เรามาดูกันเลยว่าผมเนี่ยจะต้องแตะการันตีหรือเปล่าถึงจะหามันได้ เอาเข้าไปการันตีจริงด้วยครับ จะการันตีที่100เป๊ะหรือเปล่าต้องดูตรงนี้มากกว่า อย่างน้อยผมขออยากได้ shiny อ่ะ คือผมได้ตัวจากอีเวนต์นี้มา8ตัวละ but no shiny เลย <laughs> ทั้งๆนี่ไม่ shiny hunter นะ9อ๋อได้มาโนกะแล้วแต่ไม่ shiny มันขำแห้งอะทุกคนคือผมไม่อยากได้ shiny มั่งแต่น้อยเราก็ได้เอ้าผมยังไม่ได้ title หรอ มันจะได้ก็ต่อเมื่อเรามีครบทุกตัวนี่ ผมน่าจะมีครบแล้วหรือเปล่า นี่เดี๋ยวนะ ผมมีนี้ มีนี้ หรือว่ามันต้อง evo ก่อนไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมมีแล้ว มีนี้ด้วย แล้วก็ โชกะ แล้วก็มาโดกะ ไหนเอ่ย มาโดโกะ ผมมีครบ5ตัวละครแล้วในอัพ ในอีเวนต์นี้นะครับ ดูเหมือนน่าจะต้องไปอีโวให้ครบทุกคนก่อนนะ น่าถึงน่าจะได้นะผมประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมขอไปเก็บอีกหนึ่ง shard มาก่อนแล้วกันนะครับให้มันขึ้น 4/4 แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า ถึงเราจะไม่ได้ตัว shiny ในตู้เนี่ย เราจะสามารถได้ shiny secret มาหรือเปล่านะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเจอกันนะผม โอเค เย้เก็บได้4เศษแล้วนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยผมขอวัดดวงตัวเอง <laughs> เราจะมึกยาเข้าไปด้วยนะครับผม เราจะไปวัดดวงกันว่า 200 เนี่ย โอ้ย ตอนนี้เมลเอ็มอยู่หน้าตู้นะครับ น่าจะบัฟพรให้เรามั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ราชามดให้ดวงเราไหม ไม่รู้ว่าผมต้องเปิดเสียงหรือเปล่า เปิดเสียงจะได้ตัวดีๆ อะไรงี้ นี่กินยาลักกี้เข้าไปจริงไหมเนี่ย <laughs> epic ล้วนเลย ผมไม่เชื่อเว้ย โอเค มา 100 จะได้หรือเปล่า สักตัวหนึ่ง เป็น เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเห็นริปเปอร์ เดี๋ยว ฮะ เดี๋ยว ฮะ เราได้สีลุงเราได้โอ้โหอะไรเนี่ยถ้ามันเป็นเดกูตัวนี้ล่ะผมจะไม่ว่าเลย What เนี่ยถ้ามันเป็นเดกูตัวนี้ผมจะไม่ว่าสักคำเลย โอ้ถ้าเมื่อกี้มันออก unique มานี่คือตกใจเลยแหละ นะครับก็ถือว่า buff ได้ลุงจริงแหละแล้วก็มันก็อย่างนั้นเลยเนาะโอเคเรามาประกอบ portal full เดี๋ยวผมขอเคลียร์ portal ไปหนึ่งดูดิคือผมลงเยอะมากๆต้องบอกว่าอีเวนต์นี้ลงเยอะมากๆแต่ว่าไม่ได้ใช้ portal ตัวเองเลยนะส่วนใหญ่ไปสิง portal เพื่อนลงเอานะ <laughs> อารมณ์นั้นเลยนั่นเองนะครับผมก็มีบางครั้งที่ใช้ของตัวเองบ้างแต่ขี้เกียจนะครับโอเคเรามาประสานอินปุ๊บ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 เรียบร้อยครับผม Wall Progress นะครับก็จะเป็นทางด้านของ Secret Portal with City นะครับอันนี้จะเป็นครั้งที่ 3 ที่ผมลงของตัวเองแล้วนะครับหรือว่าเรามี Secret 3 อันแล้วนั่นเองนะครับซึ่งก็ได้ทางด้านของโฮมูรุมา 2 ตัวแล้วแต่เป็นธรรมดาผมต้องการ shiny เพราะฉะนั้นรอบนี้ขอให้ได้ shiny ด้วย สาธุนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมยังมี buff lucky อยู่ใช่ไหมผมคิดว่า <laughs> buff lucky ตรงนี้มันน่าจะเอี่ยวมั้งไม่รู้ช่างแม่งนะครับเอาว่าเดี๋ยวผมจะแบ่งน้ำใจให้กับเพื่อนๆใน Discord ได้เล่นด้วยนั่นเองนะครับผมไม่ใช่เพื่อนผมนะหมายถึงผู้คนที่อยู่ใน Discord ได้เล่นกันนั่นเองนะครับ โอเคครับผมเราก็จะ ทำอย่างนี้นะผมโดยที่ผมจะ เขียนไปว่าเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ map ของผมนะลิงก์เซิร์ฟวีแล้วก็ จะให้เป็น Hide and Seek นะผมคือผมไม่ต้องการจะแบบไปแข่ง speed เน็ตอะเน็ตใครเน็ตนาซาชนะผมไม่ค่อยอยากอย่างนั้นเท่าไหร่นะครับผมขอแบบใครดวงดีแล้วได้ดีกว่าผมจะแอบไว้นะผมซึ่งจุดที่ผมจะแอบเนี่ยผมยังคิดไม่ออกเลยช่างมันนะผมเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนึงแล้วกัน อย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องมาก๊อปเซิร์ฟ V ตัวเองกันก่อนก๊อปไปนะครับผม แล้วก็เข้าเซิร์ฟ V ตัวเองไปเลยนะครับเข้าไป แล้วผมจะปุ๊บแล้วก็ secret นี่แล้วก็เขียนว่า hide and seek นะครับผม hide and seek โอเค ตอนนี้ผมก็พิมพ์เสร็จแล้วนะครับผมจะส่งลิงก์ไปแล้วก็เขียนว่า secret นะครับ แล้วเขียนว่า hide and seek ใครเจอผมก่อนก็จะได้นะครับผม Will get it นะครับผม อย่างนี้ไปเลยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจุดที่เราจะแอบเราไปแอบแถวไหนดีนะครับ ที่ให้แบบทุกคนเล่นได้ ซึ่งผมขอไม่ยากมากแล้วกัน <laughs> ไม่ยากมากผมจะมาแอบหลังนี้ ผมจะมาเปิดหลังตรงนี้นะครับ ผมคิดว่า เอ้ย เดี๋ยวนะ เปิดหลังนาฬิกา ใช่ หลังนาฬิกาตรงนี้ น่าจะไม่มีใครเห็น เพราะฉะนั้นเราจะส่งไปเลยนะครับผม กด enter โอเคผม ตอนนี้ผมก็ส่งไปแล้วนะครับผมก็จะเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเนาะ เดี๋ยวเริ่มมากันแล้ว เริ่มมากันแล้ว2คนนะครับผม ตอนนี้3 4 5นะครับ นับนะครับ 1 2 3 4 5 เปิดไป แล้วเราจะเขียน hint ให้ด้วยนะครับผม แล้วผมก็จะเขียนว่า hint near ออไมครับผม คำใบ้ก็คือใกล้ออไมนะครับ ตอนนี้จะมีใครเห็นหรือเปล่า จะมีใครเห็นหรือเปล่า เขาเดินไปเพียบเลย ตอนนี้เขาเดินไปมาครับ ยังไม่มีใครเห็น portal ของผมครับ โอ้โห รู้สึกว่าเป็นดาราดังจริงๆเลย โอเค ผมเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยครับผม จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องขอโทษกับคนที่เข้าไม่ทันด้วยนั่นเองนะครับผม เพราะว่า ผมก็บอกแล้วว่าผมไม่ค่อยอยากแข่ง speed เน็ต ผมไม่ค่อยอยากแข่ง speed เน็ตกับใครนะ ผมขอใครดวงดีแล้วได้ดีกว่านั่นเองนะผม เพราะผมก็เจอหลายคนที่เน้น speed เน็ตกันนะ แล้วผมก็เข้าไม่เคยทันแม่งสักทีเลย ผมก็เลยอาจจะสานฝันให้กับคนที่ดวงดีหน่อยนะครับ เมื่อกี้มีคนหาผมเจอคนแรกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเข้ามาหรือเปล่านะ ถ้าเขาไม่ได้เข้ามาเนี่ยผมก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะ ก็จากนั้นเนี่ยพอผมเขียนว่าคำใบ้ใกล้ๆกับออไม้นะ ผมก็คืออยู่แถวโซนไม่ทางด้านของ หน้าสุ่มกาชาก็จะเป็นทางด้านอีโวใช่ไหมแต่มันไม่มีใครเดินเข้ามาเลยเพราะผมหลบอยู่หลังนาฬิกาทรายอีกทีหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากดวงที่ต้องมีแล้วนั่นก็คือความพยายามที่เราจะเดินเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบการเปิด portal แบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะผมก็ชอบนะ ส่วนตัวผมชอบ ผมไม่ชอบแบบมาถึงส่งลิงก์ไปเปิด portal อยู่ตรงกลางกาชาและให้ทุกคนวิ่งแข่งกันใครถึงเส้นก่อนก็ได้อะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีโอกาสสำหรับคนที่เน็ตไม่ดี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำสับจนจบกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย โอเคทุกคนครับผมตอนนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง มันไม่มี spoil ออก <laughs> นะผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราได้ใช้นี่เนี่ย ตรงข้อความมันจะขึ้นไหม นะมันจะขึ้นก่อนเรากดหรือมันจะขึ้นหลังเรากดครับ แต่เอาเป็นว่าข้อความไม่ขึ้นก็น่าจะไม่ใช้นี่ปะผมขอเปิดเสียงหน่อย ฮะ เป็นยังไง เฮือ อยากจะร้องไห้ ไม่ <laughs> 3ตัว no shiny นะผม โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะทุกคน ก็จะได้เห็นว่าหลังจากที่ผมลงไป 10 Secret Portal นะ ผมก็จะได้ seed มาเกือบ 500 เลย นั่นเองนะ ประมาณ 400 กว่านะครับผม รวมถึงผมได้ทางด้านของ Secret นะครับ ประตู Secret มาถึง ไม่ ผมไม่ได้เลย <laughs> ผมไม่ได้เลยสักอันเดียวนะครับผม แล้วก็เราจะได้เป็นตัวละคร Secret มา1ตัวนะไปที่ก็หลังจากที่ผมได้เก็บ Secret มาครบ4เศษนั่นเองนะผมก็เดี๋ยวจะเป็น1กำลังใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังพยายามอยู่แล้วกันนะครับผมก็พยายามกันต่อไปนะ ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนทำได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย